สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC เอฟซีเนาะเมื่อนี้ออกมาหน้าเนาะพี่น้องออกมาหน้ามาเห็ดมาเห็ดน้านพักเนาะออกมาหน้ามาเห็ดน้านพักไปตัดอ่ะนะพี่หม่ไปตัดอ่ะนะอยู่หวยนาะนี้ไปตัดใหม่มาเห็ดน้านพักกันเลยเห็นหมากเบนเนาะนีไพเคยเห็นหมากเบนเนาะพี่น้องไพเคยกินคอมมนมานเด้อนี่เป็นหมากเบนดิบเนาะพี่น้องหมากเบนดิบที่มันบนทาทันงในซุกเนาะทามันซุกมันกิดซิ่มีรสัตาา์ หวานๆเนาะพี่น้องแต่วันให้มันลายหลายแต่ว่ามันดิบเนาะตอนนี้มันดิบมันสิมิโลสัดผัดผาดเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิมาต์ตำหมักเบนเนาะพี่น้องเป็นคล้องที่แสบเด้ตำหมักเบนแสบเด้พี่น้องเป็นสมที่แสบตำหมักเบนใส่กั๊บใส่กั๊บแมงมุดแดงเนาะเพราะว่าหมักเบนมันสิมีรสชาติฝาดมุดแดงมันสิมีสมเนาะมีมุดแดงจ้ามุดแดงมีแต่ไข่ ไข่แบกเลายๆมันเดี๋ยห้าสิมาตำตำใส่กันเลยเพราะว่าเอาสมมาตัดตัดฝาดนอ้องผีน้องมาจส่สีเขากันปกติเท่ากบตำใส่กับอัอนหนังกระไลเนาะใส่ขมุกกระไดแต่ว่ามือนี่ขมุกว่าท่านในโป่งเนาะ โมเห็นขมุมกันเลยตามแต่หมากหมักเบนกั๊บอันนี้หมุดแดงสองอย่างเอาซีเพ็ดเพ็เนี่ยมื่อไรเตรียมคลองมากเนาะเฮียอ์เกลือปลาแหลกนี่ยังมากแบบผิดหนุ่ัวมากขบ ตั้มก็จะกินแซ่บๆน้องพี่นะ้ำตามแซ่บๆ,ๆเลยแต่ว่าตัมหมักเบนมันสใสไม่ได้ตัมเหึงเต๋าน,น,น้องเพราะว่าเพื่อมันสีแดดนะต้องตัมที่ละหน่วยแป้งนวใส่เป้งนวก่อนะเกเือหน่อยหนึ่ง เกลือก็เป็น่วดนี่เอ้ยเกลือก็เป็นแหลกนี่โบนี่เอาเมือ่มอเดือดจัดป้าเปน,นาเลยลลม,มันติดกรอบแห้งมันก็เลยอขอดัง ใส่ก็ใส่หมากเบนเนาะพี่น้องหมากเบนดิบใส่ตำที่เรหน่อยปกติค่ะท่าใหญ่ดีก็ะตำที่เรหน่อยก็ดีกันมันจังละเอียดเนาะแต่ว่าเฮาอันนี้เฮาบ่ได้ตำที่เราหนเพชรได้กัจ้ะเพชรโปรเซสต์โปรเซสต์เปล่าจำเป็นเพชรโปรเซสต์ไหมพอดีเลยจิตต้าก็พลิกออกซะนะ

มักเป็นเป็นหมากใหม่ป่าเนาะหมากใหม่ป่าตามฤดูกาลสิเป็นในสวงสวงฝ่าใหม่พ้นใหม่กำลังหมักเป็นใส่ลงไปเรื่อยๆนะครัตับตับู้เต็มโคกเต็มโคกแล้วใส่ลงไป เอาแหลกแห้งกันได้ก็ได้ทำไมหูแดงมีแต่ไข่ไข่ไล่หลายได้กลิ่นหอมของหมากบินแล้วก็ใส่ปลาแลกปลาแดกติดตักมาแต่บาท ปิดปุ๊บกระแดกมากหอมมันนใส่ไปเลยตอนกะใส่น้ำสองบวงก็ปลาแดกเข้มแห้งเลยตอนนี้แดีวก็ใส่แมมุดแดงลงไปเนาะเพราะว่าเป็นยังจะใส่แมมุดแดงเพราะว่าอันนี้มักหมักเบนข้ามันสมแล้วกะ ใส่บางเออมันฝาดเฮาต้องใส่สมเพื่อตัดฝาดเนาะเืิมไปอีกแล้วคะใส่สามนิดก่อนบ่นพ่อจังใส่ไหมไม่มกอจะได้แล้วเด้อมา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 ใส่เป็นมั่วอีกเพื่อนหนึ่งจะได้มัหลาย นี่บวงกันเดียวบะเทียงดืมดืมเอาบวงมาเออจ้ยใส่น้ำตาลกระไดบอสไม่มาเป็นแนวเนาะ ั้นตอนการซีมถถาบ่พอส่ก็ใส่สมอีกเนาะเดียวฮานซิซีเนาะอืมน่าแต่ไปอจรย์สมวดอืมาที่บริเวณเบอนค่ะน่าแตะอืตัวใส่บวดนิ่ไปๆเนาะ ผมกับเคินอั้น้ตาลสมแห้งสมได้แปาสิบเปรอรนตตาลได้ตอนนี้น้าตาไปจะได้เกจ้กอใส่ได้อยู่อ่ะอ้ยใส่ ซิมอีกคนซิมอ่อซิมอืมเศบๆขาด,ดายังอืก็ดีวะื้วยประหลกวะนี่ผ่าอยู่เปลี่ยผ่าชุ่มจมไดม่มีขมุกตัดมั้งไม่มีขมุกเนาะเอาด้วยปะแปลกแปลกใส่ประหลก เพราะว่ามันมันมากอันนี้อ่อนมันกระฝาดแห้งเนาะเหรือ้ะเนาะคันใส่สมรักกับสมปวดมันไม่ขมุกตัดมันเดียคันเนอสิใส่สมร้ายมันกับสมปวดแต่ว่าตําอันนี้มันต้องนักว่าแดดอืมพอนเลยเนาะตัวนี้ชีเดือ อพี่น้องตาหมักเบนตามักเบนเนาะอยุอืมกปางสมุกออกทำไมเนาะบเบนยังไล่ลายกูมาเต็มหมดกูเบ็นลูกก่อนมาจกมันจะออกแบบโสสาติแบบผัาซุ่มๆเนาะเกิจาเนาะนวๆเนาะ ผ่านขันเ,เมาถืงสมถื์ผานเข่าขันแซ่บมีมีขมุกข่นสีสีแซ่บเนาะนี่ก็แซ่บเลยนะใครเคยกินเนาะพี่น้องเหม็นมันในเด้อไม่บ่วงกันเดียวเอยหายเมืออยู่งเหอคะเบิร์ดจี๊บเวิร์ดจี๊บกายมาเบิร์ดขยิบขมันถฉก เป็นไปทํามทำอีกลดนสมาร์คแค้งมันฝาดเอาไข่หมดแดงมาหวยหนะ่ะโม,มเมนต์เนี้ยเนาะมาเ้อพี่น้องเยยวๆเนาะของแสบ ผาดส้มๆหอมหอมปลาแดงเลยครับหอมมดแดงหอมมดแดงหมักเป็นเป็นปีดาเทือบอเป็นแต่แามแามนี่เนาะเดินหาเดินพบเดินออกมีสูงนี่ไขก็เป็นได้หลาย

ออกมาหน้าสองคนเป็นเงียบๆเนาะเงียบไปบ้างเขาออกมาหน้าสองคนนะพี่น้องจ้าวถิดออกนี้ออกมหน้า ไ่ัเพรสมขาดขาดแต่ขมุกอย่างเดียวขมุกขาดขมุกอีกเสียเป็นตัวสตวที่แบบเขากันเขากันสมได้ตาแปลกใสอี่มได้พ่อวะกอดเากูจอยพ่อเ ปลาแดดที่เจะาบาหอมแบบสมความเข้มมันอยากกลางอีกเด้อปลาแดดเลยหยัดกลางเนี่ยเยอะมากไปใจออกเลยคอนเสิร์ตบอสเนี่ยนี่เพื่อเมื่อเลาเหรอจอย ห,หงียกวาเสีไม่เมวนกันเลยต้องารสิะมกินาสิฮน้อไใหมก่กดได้ฮาเนะา,นา,า,านะพี่น้องกิน,นไม่าสิกินเบิร์ตเนาะพี่น้องอกินเบิร์สับยิมก่อนอิมแห้งหลาย แต่ก็ก,กินเบิร์ตไปได้เตื่บเนาะหน้าตาอาร์ิโบสนากินไปได้แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บเนาะพี่น,อนอ้องแซ่บแชกินเพราะว่าทำี๋ยวสิหายไม่กินยูเ,อ,เอ,ยอ็นเนาะสิได้ตามักเบ็นพวกเรเคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องแล้วก็สิได้จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง จะหน่อยก็สิในเมื่อบาทได้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหนาเด้อลาไปก่อนเนาะกับบรรยากาศยา่แรกบายบายเด้อพ่อยพี่น้อง